สวัสดีครับผม ArmLetTer นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษหน่อยนะครับว่าเอ่อพอดีเป็นวันเกิดพอดีเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่า วันเกิดของเรานะครับในเกมจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ แต่ว่าคลิปเพิ่งจะมาลงวันนี้ก็เนื่องจากติดอะไรหลายๆอย่างครับเลยลงคลิปช้าไปหน่อย สวัสดีทุกคนนะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยง สี่สิบสี่ ในวันจันทร์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของอ่าซูเปอร์สตาร์ของเรานะครับ ก็คือ Letter นะครับ ผมตั้งชื่อผิด Happy Birthday ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่สนุกนะครับ ประมาณนั้น ไม่ได้แปลอ่าตรงมากนะครับ เพราะว่าเออ ผมกดเร็วมากเมื่อกี้นี้ กด A รัวเลยมั้ง พอเปิดมานะครับ ก็โฟบี้ก็มาหาเรานะครับ เขาให้เราไปกับเขานะครับ เหมือนว่า ไปที่ไหนสักแห่ง โอเค มาที่บ้านนั่นเอง พอที่บ้านของโฟบี้นะครับ เราจะได้พบกับ สิ่งที่ผมรอคอยก็คืออยากรู้ว่าวันเกิดของเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น โอเค มีคนจัดปาร์ตี้ให้เรานั่นเองนะครับ หลายคนเลยนะครับ แล้วเขาจะถามมาว่า เออ คุณคิดไงกับวันเกิดนี้นะครับ แล้วก็ พวกเขามารวมตัวกันที่นี่ก็เนื่องจากเป็นวันเกิดของเรานะครับ ต่อไปก็เออเขาจะให้เราเป่าเทียนนะครับ เนื่องจากเป็นวันเกิดของเราจะร้องเพลงครับ ตามแบบฉบับวันเกิดเลย วิเพลงพอนะ เราก็จะมาเป่าเพลง
เป่าเพลง
ครับ กด A เพื่อเป่าเทียนครับ โอเค อธิษฐานแล้วใช่ไหม แต่แล้วก็ เป็นผู้มือนะครับ ดึงป้ง แล้วก็จะ เซอาพูด Happy Birthday อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็จะให้ของขวัญมานะครับ ต่อไปก็จะมีเกมให้เล่นนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ เขาจะให้เราทำอะไรนะ นี่ก็กดเร็วจังเลย ไม่เคยอ่านเลยเลย โอเคครับ เขาบอกว่า อ่า ผมออกเสียงไม่ค่อยถูกหรอก มันคือพินยาตะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ที่อยู่ข้างบนนะครับ มันจะเป็น อ่า ภาชนะที่ทำจากมือนะครับ จะใส่พวกขนมอะไรต่างๆไว้ข้างในนะครับ แล้วก็จะใช้ไม้ตีนั่นเองครับ ตีเพื่อให้ขนมนั้นออกมาครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังหาวิธีในการตีมันนะครับ เจอวิธีแล้วครับ ให้มาคุยกับโฟบี้นะครับ เขาจะบอกให้เราเอ่อ ตีให้แรงแล้วก็ตีให้เร็วนะครับ แล้วก็ไปยืนข้างล่างอันนี้ครับ เขาจะบอกทริคอีกครั้งนะครับ เมื่อฉันพูดว่า go นะครับ ให้กด A เพื่อตีนะครับ โอเค set go ตี ตีสิ ตี โอเค ตี <laughs> อันนี้บอก อันนี้บอกอะไรว่าตีก่อนบอกอีก ตีมั่วหมดเลย มันจะแตก โอเคค่ะแล้ว สิ่งที่เราได้นั่นก็คือคัพเค้กนั่นเองครับ birthday cupcake นี่คือ คัพเค้กวันเกิดนะครับ ซึ่งมันอร่อยมากๆ หลังจากนั้นผมก็เออมาถ่ายรูปกับเพื่อนทั้งสามคนนะครับ ซึ่งเกมสุ่มมาให้นะครับ แล้วก็เราจะได้เออ achievement นะครับ หรือว่าลูกไม้นะครับ มา สองพัน นะครับ Happy Birthday นั่นเองครับ ต่อไปผมก็จะมาคุยกับอ่าเท็ดดี้นะครับ เอ้ยโฟบี้ก่อน นะอะไรต่อนะ แล้วก็ไปคุยกับเอ่อเท็ดดี้นะครับ อ่า แล้วก็มาชิมคัพเค้กสักหนึ่งก้อนนะครับ เดี๋ยวดูว่ารสชาติเป็นไง โอเคกินกันแล้ว อื้อหือโคตรอร่อย ต่อไปเลยก็มาคุยกับป๊อปปี้นะครับ เพื่อนตัวเล็กสีชมพูน่ารักนะครับ อันนี้เป็น birthday table นะครับ แล้วก็อะไรไม่รู้ที่แลกมา แล้วก็สาภาพเลยไม่ได้เล่นนานมากครับ ประมาณสัก เกือบห้าวันหรือสิบวันนะ โอเคครับ เจอกัน แล้วก็งานปาร์ตี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ จริงๆแล้วผมไปอ่านเพิ่มนะครับ ในวันเกิดเราสามารถเอาคัพเค้กไปแจกคนทั่วเกาะได้เลยครับ Happy Birthday to me ดีมากๆเลยที่เราได้ฉลองวันเกิดกับเค้กและเพื่อนที่ดี อ้าว ทำไมมาออกบ้านตัวเองวะ งงแป๊บ เช้าวันนี้ไม่ใช่เช้าสิ ผมตื่นบ่ายโมงนะครับ ก็เลยมาฉลองวันเกิดตอนบ่ายโมงนะครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้คือของขวัญจากแม่นะครับ มาดูที่ไปรษณีย์นะครับ จะได้รับของขวัญจากแม่นะครับ นั่นคือจดหมายที่มีหัวข้อว่า มัมนั่นเองครับผม แล้วก็วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ก็จะมีของขวัญอย่างเช่นช็อกโกแลตหรือว่า เอ่อ ดอกไม้มาที่ กล่องไปรษณีย์นั่นเองครับ เดี๋ยวลองดูของแม่ก่อนนะครับ เราได้เอ่อเค้กฝีมือคุณแม่นะครับ คุณแม่ของเราในเกมนะครับ แล้วมาดูอีกจดหมายนึงครับ มาจากเอ่อโฟบี้นะครับ มันจะเป็นเอ่อจดหมายเหมือนวันวาเลนไทน์เลยนะ เดี๋ยวไปดูซิคืออะไร ลุ้นมากเลยครับ คืออะไรครับ ดูสิ ให้เดาน่าจะเป็นช็อกโกแลตแน่ นั่นไง ช็อกโกแลตรูปหัวใจ ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ผมเห็นจดหมายหนึ่งอัน จากอิซาเบลนะครับ ที่อยู่ใน Resident Service นะครับ หรือว่า อาคาร บริการผู้อยู่อาศัยปะ น่าจะแปลประมาณนี้ปะ โอเคครับ อิซาเบลให้เอ่อช่อดอกไม้รูปหัวใจใช่ไหม ไหนไปดูซิ โอเค ของที่ ได้ก็หมดเท่านี้แล้วมั้ง ที่เหลือก็จะเป็นของที่ดองจากนุกช้อปปิ้งอะนะ งั้นเรามาดูเค้กที่ได้จากแม่ในเกมของเราดีกว่าครับ โอเค ไหนดูซิ เค้กสีเหลืองครับ เขียนว่า Happy Birthday โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น รอติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ